สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot กันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปนิยายรักสามเศร้าของชาวราศีมังกรนะคะ เป็นการทำนายเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกร ที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้านะคะค่ะ การทำนายนะคะเราจะทำนายเป็นสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ความรู้สึกนะคะของแต่ละฝ่ายแล้วก็เป็นการทำนายแนวโน้มความสัมพันธ์ล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้จะทำนายนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนพฤศจิกายนนะคะธันวาคมแล้วก็เดือนมกราคมนะคะค่ะชาวราศีมังกรก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสถานการณ์ที่คุณต้องเผชิญอยู่ในตอนนี้ค่ะเป็นอย่างไรนะคะค่ะสถานการณ์ที่เจอนะคะที่ต้องเผชิญอยู่คือได้ไพ่ห้าไม้เท้าค่ะตามมาด้วยไพ่ราชาถือถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่ Temperance ค่ะเอ่อตอนนี้นะมีปากเสียงกันตลอดนะคะมีอะไรก็พูดจากันไม่ค่อยจะลงรอยนะมันค่อนข้างขัดแย้งถึงแม้ความสัมพันธ์ยังคงอยู่แต่ทะเลาะกันตลอดนะคะตอนนี้ค่ะสถานการณ์ที่เจออยู่แล้วก็ต่างฝ่ายก็พยายามปรับนะคะหรือไม่ตัวคุณเองก็พยายามนะคะพยายามทำใจพยายามที่จะปรับว่าจะทำให้สถานการณ์ยังไงมันจะดีขึ้นเนาะแล้วก็สำหรับบางคู่นะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เริ่มเข้ามาช่วยแล้วแหละมาช่วยปรับสถานการณ์แล้วนะว่าจะทำยังไงนะคะเริ่มเข้ามาช่วยเคลียร์แล้วว่าจะให้ดีกันหรือว่าให้ให้ทำแบบไหนนะแต่ว่ามันเกิดสถานการณ์แบบนี้นะคะยังไงก็ตามอ่ะมียังไงก็มีการทะเลาะกันแน่นอนนะสำหรับคู่ของคุณไม่ค่อยจะใจเย็นด้วยนะค่ะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคุณนะคะว่าตอนนี้ตัวคุณชาวราศีมังกรนะคะคุณรู้สึกอย่างไงกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะคะได้ไพ่ Judgment นะคะ ตามมาด้วยไพ่เก้าถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่ The Hierophant ตัวคุณใจเย็นเหมือนกันนะคะเนี่ย ชาวราศีมังกรนะ ด้วยนิสัยของคุณด้วยแหละ ชาวธาตุดินนะคะ คุณค่อนข้างที่จะหนักแน่นนะ คุณรู้คำตอบอยู่แล้วนะ คุณรู้แล้วว่าตัวคุณต้องการอะไรอะนะ หรือว่าคุณรู้แล้วว่ามันจะไป มันจะเป็นแบบไหนนะ เอ่อ ตัวชาวราศีมังกรน่ะ พยายามทำใจกับ กับคนที่เจอนะ เพราะยังไงอ่ะ คุณก็รู้ดีว่าคู่ของคุณอ่ะค่อนข้างมีเสน่ห์นะ เหตุการณ์เนี้ยมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะ ชาวราศีมังกรใจดีมากนะคะ คุณให้อภัยนะคะ คุณเป็นฝ่ายที่ให้อภัย คุณค่อนข้างที่จะปล่อยวางได้นะ ถึงแม้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียดเลยเหมือนกันนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของคู่ของคุณนะ คนที่คุณคบอยู่นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรค่ะ ได้ไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็ไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ แล้วก็ไพ่หกไม้เท้านะคะ เอ่อ สถานการณ์ที่เจอน่าจะเป็นอะไรที่เกิดขึ้นมาสักพักแล้วนะ ต่างฝ่ายต่างค่อนข้างใจเย็นลงแล้วเหมือนกันนะคะ ถึงจะมีการที่แบบ action ออก action มีปากเสียงไปแล้ว หรือว่ามีการทะเลาะกันไปแล้วนะคะ เขาค่อนข้างที่จะเริ่มคิดได้แล้วนะคะ เขาเหมือนกับ เอ่อ เริ่มรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอะ ตอนนี้พยายามจะหยุด พยายามทำให้ทุกอย่างอะ เอ่อ มัน win-win อะ ฉัน คือให้ทุกคนน่ะ happy นะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ ไม่พัฒนาความสัมพันธ์ต่อแล้วนะ คือยังไม่ได้เลิกลา แต่ก็ไม่ได้แบบพยายามทำอะไรให้มัน ให้มันก้าวไปเพื่อเหมือนกับว่า เอ่อ ไม่พยายามที่จะเดินไปเพื่อจุดหมายที่มัน มัน มันยังมีความขัดแย้งอะ ค่อนข้างที่จะใจเย็นแล้วก็หยุดนิ่งนะ เดือนเนี้ย อ่า ตอนเนี้ยนะคะ สำหรับคนที่คุณคบอยู่นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คนที่ อ่า เข้ามาเป็นมือที่สาม หรือว่าคู่กรณีของคุณนะ ตอนนี้เขาคนนั้นนะคะ รู้สึกอย่างไรนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ คู่กรณีของคุณนะคะ ได้ไพ่สิบเหรียญค่ะ ราชินีถือไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ เขาอยากจะอยู่แบบเป็นครอบครัวนะคะ เขาพยายามที่จะจัดการให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในแบบที่ที่เขาคิดว่ามันจะดีอะนะคะ เขาคิดว่าเขามีความหวัง เขาอยากจะสร้างครอบครัวอยู่เป็นครอบครัว เขาหวังว่าครั้งนี้นะคะ จะทำให้ให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แต่กลายเป็นว่าเหตุการณ์เนี้ยค่ะ มันเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาอย่างมากนะคะ เหมือนกับว่าทุกอย่างมันเริ่มกลับตาลปัตรอะ อะไรที่เคยดีก็ไม่ดีนะคะ อะไรที่คิดว่าไม่ดีมันก็กลับเป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่เป็นความคาดหวังนะคะ ว่าเป็นครอบครัวนะคะ ในเมื่อมัน มันมีกันสามคนอะนะคะ เขาพยายามที่จะมองข้ามตรงนี้ไปอะ มองข้ามจุดที่เรียกว่าสามคนไป พยายามที่จะยืนหยัดให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานการณ์แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะค่ะ ได้ไพ่ สี่ไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยไพ่เด็กถือดาบค่ะ แล้วก็สามไม้เท้า ความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะเหมือนพัฒนาดีขึ้นนะในเดือนนี้ค่ะ มีการใช้เวลากับครอบครัวนะคะ อยู่ร่วมกันมากขึ้นนะคะ พยายามมองอนาคตที่ดีร่วมกันแล้วนะคะ เอ่อ ได้ไพ่เด็กถือดาบด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าบางอย่างมันยังจะไม่ ไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่นะ เหมือนกับว่ามันก็ยังเป็นไปแบบกระท่อนกระแท่นอะ แต่ แต่คุณก็เริ่ม เริ่มรู้แล้วนะ ว่าคุณจะไปแบบไหนกัน อะไรที่จะทำให้ ทุกอย่างกลับมาเป็นครอบครัวแล้วก็ เริ่มวางแผนอนาคตที่ ที่มันดีขึ้น ถ้าใครที่ยังเป็นแค่แฟนกันเนี่ย เหมือนกับเริ่มมีแผนที่จะพัฒนาไปให้ไกลกว่านั้น ส่วนใครที่เป็นครอบครัวนะ เริ่มมองแล้วว่าจะทำยังไงเพื่อให้ครอบครัวดีขึ้นนะ เดือนนี้นะคะ สถานการณ์เริ่มเริ่มกลับมาถือว่าค่อนข้างดีนะ ถึงแม้จะไม่ได้แสดงออกด้วยความแบบกลับมาหวานชื่นนะ แต่ก็มีสิ่งดีๆที่เริ่มกลับมาคุยมาวางแผนร่วมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ สถานการณ์แนวโน้มความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ได้ไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะ ตามมาด้วยไพ่เจ็ดเหรียญค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่อัศวินถือดาบนะ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีติดต่อกันสองเดือนเนาะ เดือนธันวาคมก็ถือว่าดีขึ้น เริ่มมีความหวานกันมากขึ้นแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะกลับมาดูแลเอาใจใส่กันมากขึ้น แคร์ความรู้สึกมากขึ้นนะคะ เอ่อ แล้วก็มีการที่แบบเป็นการหยุดนะคะ เพื่อมองดูนะ ทิศทางที่จะไปพอเหมือนว่าคุณจะรู้คำตอบแล้วคุณก็พยายามเต็มที่สู้เต็มที่เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันพัฒนา มันเปลี่ยนแปลงนะ ไปในทางที่มันดีขึ้นนะ แล้วก็ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาคุณนะคะ ชาวราศีมังกรคุณสู้ไม่ถอยนะ ความรักของคุณเดือนนี้คุณเดินหน้าเต็มที่นะคะ คุณไม่ได้ปล่อยให้มันเป็นไปแบบหยุดหยุดชะงักเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยหลังปีใหม่แล้วนะ ความรักเนี่ยค่ะจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะค่ะ ได้ไพ่เจ็ดดาบนะคะ ลุ้นมากเลยนะคะ เดือนนี้เพราะว่าดีมาสองเดือนแล้วนะคะ ตามมาด้วยไพ่ The Fool ค่ะ แล้วก็ราชินีถือเหรียญนะคะ กลายเป็นว่านะคะ เดือนมกราคมนะ ก็ยังมีเรื่องที่แบบแอบๆซ่อนๆอยู่แหละนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่เหมือนจะเรียกว่าไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่เชิงนะ คุณก็ยัง ยังมีความรู้สึกที่แบบยังเฝ้ามองเฝ้าดูอยู่นะ แต่ตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะอยากเดินออกไปจากสถานการณ์นี้แล้วแหละนะคะ อยากให้มันจบจบไปหรือว่าอยากให้ อ่า อยากเอาตัวเองออกไปจากเรื่องราวแบบนี้นะ ถึงแม้ว่า อ่า ไม่ใช่ว่าเลิกลานะคะ อาจจะเหมือนกับพักผ่อนรีแลกซ์ คือออกไปจากเหตุการณ์นี้ ออกไปจากความรู้สึกแบบนี้นะคะ ถึงแม้แบบไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไร จะทำแบบไหน แต่คุณก็ยังอยากที่จะให้มันเหมือนกับว่า ก้าวออกไปสักทีนะคะ เดือนนี้ยังไงคุณก็ยังดูแลเอาใจใส่นะคะ ประคับประคองความรักของคุณต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยังแบบยังไม่ได้ดีขึ้นนะคะ ยังไม่ได้ดีขึ้นมาก มันไม่มีแนวโน้มในการเลิกกัน แต่ก็ เอ่อ เหมือนกับยังยังเรื่อยๆนะคะ ยังสถานการณ์ก็ยังอยู่ไปแบบเรื่อยๆนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับ ชาวราศีมังกรที่ตกอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้านะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ อดทนนะคะ ผ่านเรื่องราวตรงนี้ไป แล้วก็ขอให้จบเหตุการณ์รักสามเศร้า ให้คุณมีแค่ คนสองคนนะ เพราะว่าความรักนะคะ มันไม่ควรจะมีสามคนนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ผ่านช่วงเวลาที่ทุกข์ใจค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ